เออ
สบายดีพี่น้อง บาทนี้ก็สิพากันมาลุ้นเลขอันความพันของ
มีสี่ตัว
บ่าวแพนอีกเลยเด้อ <laughs> มื้อนี้เด้อเลขลาวเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยบ่ยากสบายดีพี่น้อง
เออ
เอาง่าย
เอาพอกันในช่องแม่ทำมอนเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
มื้อนี้สิมาให้เลขพี่น้องแต่ผมความผันนะมันจะเป็นจริงบ่นะ
เออ
เออแม่
ฝันแนวใดน่ะ
เออเขาก็พันว่าเมื่อคืนนี้ละไปบุญออกพรรษาเนาะ
เออ
เออหลายได้นี่เนาะหลายบ่
บุญออก บุญออก บุญออกพรรษานี่มันก็เป็นเดือน 11แม่นแล้ววะ
เออ
แล้วนี่เราไปพันเห็นเขาส่งเฮือลงมา
เออ
เออ
มานี่นะ
อืม
ส่งเฮือลงมาสองลำ
อืม
ปัดหัวใหญ่นะเฮือก็ได้วาบวาบวาบขึ้นนะ
คนหลายอยู่บ่
เออ
ไปว่าแบบโยกไปวาบขึ้นวาบขึ้นวาบวาบขึ้นนะ
คนหลายอยู่บ่
แล้วรถ บอกให้เราผ่านตกตกไปในน้ำมันนะ
เออฟัน เออตกไปในน้ำ
ปีนขึ้นปะนี่
หรือกบได้ไหมเอ้ย
ปีนขึ้นมันมีตาแบบ เป็นตาตะโลเป็นตุ้มเป็นตุ้มเป็นตุ้มอะนะนี่
เออ
เป็นตาขึ้นไปเป็นตุ้มเป็นตุ้มเป็นตุ้มมา
กบได้คัน
บอดีก่อนเป็นตุ้มไปตุ้มมันตุ้มไปตุ้มมันนะเป็นแป้วเป็นแป้วเป็นแป้วนะปีน
เออ เออ
เออ
ปีนนี่บุญออกพรรษาเนาะบุญออกพรรษาคือว่าพันคือเพิ่งไม่หรอวะ
พันคือเพิ่ง
เออ
เออไปได้นั่นบ่
พันคือเพิ่ง
เออ
ไปแล้ว
เพิ่งนะ
ตัวที่เป็นตุ้มมานี่ตุ้มนี่นะ
อืม
มันคือด่างเพิ่ง
อืม
ไปเป็นตุ้มเป็นตุ้มมานะแบบ
คือด่างเพิ่งคือด่างเพิ่ง
ไต่ไต่ไต่
เออ
ไต่ขึ้นมาหาวันนี้
ฟังเด้อพี่น้องเด้อแปลเอาเด้อแปลความพันบ่แพนเด้อพี่น้องเด้อ
มาเฮือนแล้วเห็นพ่อไป เอาเท้านะขออนุญาตนะ
อืม
เห็นพ่อนะแบบไปที่บ้านหลังเก่าที่บ้านไว้แบบเอาเท้าที่พนะ
เออ
บอกแฟนขึ้นว่าเป็นเลขตัวเก้าป่ะเนี่ย
อืม
เลขตัวเก้ายังบ่ออกคือว่า มันยังได้เพิ่งมันยังบ่ออกนะ
เออยังแต่เพิ่งเพิ่นออกเลขข่อยนะ
เพิ่งยังบ่ออกป่ะนี่ไปแล้ว มาเฮือนเช้านี้ละคนน้อยพัดเอาทูบไม้จูด
เออเออ
ทูบที่วันเพื่อนไปวัดมหาโศกมานา
เออ
หลวงพ่อแล้วเป็นคนให้เองเพื่อนบ่ได้ขอได้เพื่อนว่า
เออ
เพื่อนให้เบากินหน้านี่ละจูด
อืมอืม
ออกมาพระเห็น445
36
36
โอ้ 4536 เลขสี่โต
มันมีเลขเพิ่งนำอยู่นี่ แล้วนี่หลังจากเพิ่นเอาให้
ออกแจ้งคักบ่ 4536
แจ้งฮะ มาแล้วเพิ่นเอาให้อยู่นี่พัด ตอนเพิ่นเอาธูปให้บ่าวจิจินะไปจูดหา เห็นเพิ่งแล่นเข้ามา บินตกปูรถอยู่บังนี่นะ
เออ
หน้าทางเข้าหา บ่ไป บ่ไปใส่นะ บ่ไต่ไปใส่เลย มื้อนี้ครับ บ่าวแพนก็มั่นใจว่า
เพิ่งนะ
เพิ่งแน่นอน แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ว่า มันจะผ่านแม่นบ่นะพี่น้อง ก็เรื่องเอาว่าเบิ่ง
เพิ่งนั่น 16 56 96 เด้อพี่น้อง
10 50 90
เด้อเด้ บ่าวแพนจะให้เบิ่งเด้อ
เลขหน้ากา
อันถือน้ำกัน
50 90 ใส่
พี่น้อง
โอ้ เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ได้ โอ้ เลขใต้นะวะ สี่หยังก็ 4536 หยังทางลุ่มนะ
6 4536
4536 มันออกฮอดสี่โต บ่ธูปตัวนี้นะ
ออกสี่
บ่เคยเห็นหยังวะ
ข้อยบ่เคยเห็นธูปนี่ออกสะสี่โต
สี่โต
ข้อยไต่มีแต่สามโตธูปนี่นะ
ซื้อเลขสี่โต
เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ พี่น้อง นี่เด้ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ 4536 นี่เลขอันบ่าวแพนใต้ธูปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ นี่ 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 นี่
แม่มอนไป
ลองเสี่ยงโชคเด้อ
ไปซื้อเลขสี่โตนำเลยมื้อนี้ค่ะ
เออ ข้อยสิซื้อเลขสี่โตนำ 4536 เนาะ โอเคพี่น้อง
เอา
เบิ่งเอาเด้อนี่
อันนี้ครับ มันก็เป็นความฝันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เป็นความฝันความเชื่อของ
คนลาว
เป็นความเชื่อของ
36 ผัดเป็นเลขอันเลขเอียนนะ
คนนะ มันมี 56 นี่เลขเพิ่งนี่
56 กับเขาเนาะ
นี่ มันเป๊ะเลยกับเพิ่งที่
เออ
ตกอยู่ฮะ
4536 เลยเนาะ
ใส่หลักสี่ 456
ใส่ 456 เลยบ่
456 หรือว่า 465
353
เออ ตัดไปตัดมา
เกี่ยวกลับเนาะ
แม่นแหละ
ซื้อกลับ
แต่ว่าคันว่ามั่นใจมันนี่ก็โหก็หลายเติบได้พี่น้อง
มั่นใจเพิ่งแม่นบ่มื้อนี้
มั่นใจอยู่ เพราะว่า
โอ้ย
มันผ่านเห็นเงินหลังเก่าที่ฮ้างไว้นะ แล้วก็
นั่นหลังเก่าฮ้างนะมันก็เป็นห้างผึ้งได้นี่ค่ะ
เออ
เออ ห้างผึ้งได้ฮ้างนะ
มันเก่ามันอย่างนั้นแล้วที่บอก
เออ
ที่ว่าพัด
หักซื้อนักเพื่อไปเนี่ยเด้อ
เออ เพื่อ
เวลาเฮือไปนี่ โยะโยะบ่
นาคยาคูกะ 26 66 เลยพี่น้อง นาคน้ำ
เดือน หัน 11
10 50 90
มันก็เป็นออกพรรษา
มีสองนาค
มันก็ตีความหมายว่าเพิ่งแล้ว มันตรงกันเบิด เอาพี่น้องซื้อเรื่องดูนะพี่น้องเด้อ
เออซื้อซื้อซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลุ้นกันเด้อพี่น้อง นี่ก็มาเบิ่งอันสะนอมเพิ่น
ส้มผักพี่น้อง
ส้มผักเพิ่นสิเฮ็ด เนื้อน้ำข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นน้ำปน นี่ก็แม่หมอนหมกหัวหอมแดงกระเทียมเรียบร้อยนี่ก็สิซอยอัน
ช่อยเนื้อ
เนื้ออันนี้ก็ให้แม่ครัวน้อมเป็นคนเฮ็ดสีมือน้ำข้าวปุ้นแซ่บ
ยำเล็กยำเล็กลิ
แล้วก็สิจี้อันนี้แหละนี่พริกใส่
ยำเล็กอีกนะ
ต้ม น้ำแล้วนี่
เอาไต้เอาอยู่นี่แหละ
สิเฮ็ด อ้าวรุ่นเลขเด้อพี่น้องเด้อรุ่นเลขกันเด้อบัดนี้เด้อ
เอาดูเลขกัน
รุ่นเลขความพันนั่นบ่าวเพน
เพราะว่าเลขโตที่จะจุดทูบนี่
ลง
จุดทูบอยู่ในเฮือนของ บ่าวน้อย
สี่โตนใครเคยเห็นถูกในสี่โตนน่ะ
เออสี่โตเลย
เราก็บอก
คอยจูดมีแต่สามโตเมื่อคอยจูดคนมันออกเลขเหม็นนั่น78นะ038มันออก78เลขแม่มอนออกเลยเด้อเมื่อวานนี่พี่น้องเห็นว่ามันออกเลขเวียดตอน4 โมงแลงเจ็ดแปด
ออกเลยเลขประเพณเราก็ออกกบก็แม่น
กบก็ออกเมื่อวานออกหมดเลย
มีแค่สามไอ้แต่ทูบมันไม่สี่
แต่ในทูบมันมีแต่สามตัวเลข
เออให้สี่
อันนี้เพิ่นให้สี่ว้าตัวสิเอาอย่างน้องมาใส่หาไปอีกนี่เนาะ
ซุ่มเข้าไปอีกบัดนะ
ซุ่มเข้าไปอีกหานี่เนาะ
เอาเลขสี่ตัวห้า
เจ้าก็เป็นคนจูด
เอาแหละเอาคออยู่นั่นแหละ
เอาลักซี่แล้วแม่ซี่อีกบ่แพ้ละห้านำทราย
มันออกหายังก่อนหายัง
4536
แต่ต้น
ต้องเอา5436
4536
โอ้มันเป็นหาย4536
ต้องเอา5436
ต้อง
เอา54536
545
36เลขห้าตัวค่ะ
หกนี่เป็นเก้าอยู่แล้วนะมันยังมีสามอยู่เลยกับปูยังไม่ออก
39
เออสาม
เอาเจี๊ยมาจดไว้ค่ะเอาเจี๊ยกับบิ๊กนะบ่แพ้
เบิ่งไปหาเจียบจดก่อน
เอาไปแล้วมั้ย
เลขหกตัวนะห้าตัวนะ
รุ่นเด้อ
เอาพี่น้อง
เด้อ
จังไรก็เขาให้ถือเบิดทุกคนเลย FC เนาะ
อืม
อันถือก็ดี
อืม
อัน
แบ่งปันเนาะ
เอออันว่าผู้เลือกก็จะว่ากันนะพี่น้องนะเพราะว่ามันก็เป็นความพันแล้วก็ความเชื่อของส่วน
บุคคล
บุคคลนะนะเฮายังไม่แน่ใจว่ามันจะออกแท้นะพี่น้อง
เออซื้อพอได้ครั้งบ่ได้ว่าเสียนั่นดอกเรื่องหวยเรื่องเบอร์น่ะซื้อพอได้พัง
หกตัวนะพอดีนะ
จดไว้ก่อนอิหยังก่อน5436
4 4 5 4 5
สี่
5
36
ห้า
3
36
ค่ะแม่บ่แพ้นะน้ำห้า
ถ้าเขาจะเอาเพิ่มหาตัว
เออบ่แพ้น้ำห้าค่ะ
545
5
54536เนาะ
เออ 5 4 5 3 6 บัดนี้เอา
หาโตเนาะ
63545
มาเขียนให้
เอา
เอาฮู้จังว่า
เจ้าเขียนเอง เจ้าจังฮู้ ข่อยบ่ฮู้
เด้อ เดี๋ยวสิ อันนี้เอาตัวใหม่เลยเนาะ เอาใหม่เลย
เอาใหม่ซะ
4536 นี่ แล้วเราก็มาเอา 4
ซื้อกลับ ไปหน้ากลับหลัง
เออ 4
456 หรือ 556
4563
เลขเผิ้ง
แล้วนี่มาเอา
มันมีเลขเผิ้ง มันมีเลข
54
6 ก็เป็น 9 อีกอะ เป็นเลข 9 ก็แม่นนะ ถ้าปิ่นไปหนึ่งก็ได้
54
<laughs> ลุ้นเลขแล้วพี่น้อง มาพังกัน บ่าวแพนบอกเลขความฝันเด้อ แล้วกาเพิ่นจูดธูป
มันผัดแม่นเบิดเนาะ
มันผัด
มันผัดถืกแน่
เฮือนี่ก็ต้องเป็นนาค ส่วงเฮือแข็งเฮือก็ต้องเป็นเลขนาค
นาคกับเผิ้งเนี่ยนะ
นาคกับเผิ้ง
นะ
645
เลขนาคยาคูนั่น
36
2666 เด้อพี่น้อง เลขนาคน้ำนั่น
10 50 90
10 50 90 นาคน้ำมันมีสองนาค
นาคน้ำนาคบก
เลขเผิ้งนะ 16 56 96 เด้อ เลขเผิ้งเด้อ เพราะว่าทางนั้นสิบ่ฮู้ว่านามสัตว์ นามสัตว์แล้วสิบ่ฮู้ว่า เออ นาคมันเป็นเลขอิหยัง
ถ้าตัวเลขแล้วฮู้ค่ะ
เผิ้งมันตัวเลขอิหยัง พี่น้องบ่ฮู้เนาะ นี่แม่หมอนบอกให้เด้อ เผิ้ง นาคน้ำ นาคยาคู อยากซื้อก็ซื้อ เสี่ยงกัน ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อโชคลาภให้ก็มี ใกล้จะออกพรรษาแล้ว บางเทื่อก็เป็นเผิ้งหรือเป็นนาค ใกล้จะออกพรรษาแล้วมันมักจะออกเลขนาค หรือเผิ้ง
เออ
ซื้อพอได้พัง 5 บาท 10 บาท คือแม่หมอนซื้อนี่บ่ได้แพงดอก ซื้อเลขบ่ฮอด 100 ดอกพี่น้อง ซื้อพอลุ้นนำหมู่ ถ้าถืกก็ 10 บาท <laughs> บ่ถืกแล้วก็เหี่ยว แซ่บสิผักอันนี้กินกับ ข่อยบ่ได้กิน เขาย่านว่ามันคัน มันบ่คันบ่
ผักกาดจ่องสิไปคันเทื่อแม่
แม่นบ่
ผักตบพุ่นมันคัน
เออ ผักตบคันเนาะ โอ้ คือเป็นหางว่าวใช่บ่ป้า
โอ้ เฮาสับทุกตัวเลยได้ไหมเท่าไหร่ บ่แล้ว เฮาซื้อเอา
เลขหกตัวได้แม่ แม่หมอได้นะ ก็ซื้อตัวละพัน ตัว 2,000 นั่นแหละ
ห้าโตก็โต 2,000
เออ
สี่โตก็โต 2,000 เป็นไหมจ๊ะ
เออ
2,000 กีบ พอ 1,000 บาท อยู่ทางพี้เลขทางนี้เนี่ย 1,000 กีบก็ขายเด้อพี่น้อง 1,000 กีบ 2,000 กีบ ทางนี้นะ
ตกเป็นเงินบาทอะ จักบาท 2 บาท 3 บาท
1,000 กีบ แต่คันถืกเลขกันสองโตกะได้ 90,000 กีบ คันถืกเลขสองโตนะ
นี่นะครับ เอาเลย เอาสับทุกตัวเลยนี่
สับทุกตัวแล้วบ่ เออ เอาตามนี่แม่นบ่
เออ
มีแต่สี่โตหมดบ่นี่
เออ ครบไปแล้วนี่
เออ
เอาลองเบิ่ง
4536 4563 4536 เอาเดี๋ยว 4536
เฮ้ย
เออ 5436
เออ
5463 3645 3654 6345 6345 4
54 6543 6 6 5 3 4
มันจะเลขสี่โตเว้ย
4653 46335 3546 3564
เอาไปให้พี่น้องแคปมา
ครบ
มีเลขกบ เลขช้าง อันนี้เลขรถนางอ้นนี่ 63 นี่
เอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา
เอาให้เพิ่นแคป ให้เพิ่นแคป
เอาให้เพิ่นแคป ให้เพิ่นเบิ่ง
พี่น้อง
เออ
ลองแคปเบิ่งเด้อนี่ บ่าว
จินะ
จินนะก็ได้ ตีออกมาเด้อนี่เด้อนี่ เอา
แคปไปเลย
พี่น้องแคปเอาเด้อ
แคปเอาโลด ไป
เอาลงรูปแน่มันจะบ่เห็น
รุ่น
นี่ เห็นแล้วนี่เนาะ เป๊ะแล้วนี่
เออ เห็นแล้ว เป๊ะแล้ว เออ
เด้อ พี่น้องสับให้แล้ว
เออ เออ สับให้แล้ว เอาไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้คือ เป็นเลขสี่โต อันนี้ฮะ ไปแล้ววันนี้ถ้า
จะมา
พี่น้องอยากมักเลขสองโตก็
เอานั่นแหละ
จด
ตัดเอาเด้อ
เพิ่นบ่เข้าใจ จดดิ
ยกขึ้น มัน
จดดิ จดเรียงแถวไปเลย
เออ เออ
มาจดดิ บ่จินะ
เห็นแล้วเนาะ นี่ นี่ นี่
เอา โอเค
เออ เอา โอเค เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้อง มาพังบ่าวแพนบอกเลขความฝัน โอเค บาย
เอา ขอให้เจอกันพี่น้อง
ขอให้บ๊ายบาย ทุกคนเด้อ